ดอกละ อะไรเนี่ย
ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ขายมะนาวเหรอ เท่าไหร่คะ
<coughs>
กี่บาท
ดีกว่าค่ะ มันจะผ่าน
เท่าไหร่คะ
อะไรเนี่ย
เท่าไหร่คะเนี่ย
พัชูค่ะ
มะนาวเต็มเลย โอ้โห โอ้โห ดูดิ เอ้า มีลูกเล็กด้วย น่ารักจังเลย โอ้โห สดชื่นตอนเช้า โอ้โห ไหนดูสิ โอ้ลูกใหญ่มากเลย ลูกเล็กหรือเปล่า กี่บาทครับ โอ้ มะนาว ไปทำน้ำมะนาวกินกัน
ไปโดนไก่ตะ
หือ โอ้โห สวยมาก
ไปโดนกัน
ยังครับ ยังเก็บไม่หมดเลย
ไปโดน
เต็มเลยอ่ะ ทำดี อุ๊ย โอเค ไปเก็บที่อื่นบ้าง กล้วยสวนเราไง โอ้โห กล้วยที่สวนเรา เอาเดี๋ยวยางติดหัวปะไปเก็บกับลูกกันดีกว่า เอา
บ้านเราอะ บ้านเราอะ บ้านเราโอ้ พระลอน บ้านเราอะ บ้านเราอะ
ใช้หม้อ โอเค
เฮ้ยมันกัด
ยุงกัดแม่เหรอ
มันกัด เอ้ยเกิดอะ พัก
ขอบคุณครับ
ลน
นะ เอ้ย ตรงนั้นยังเก็บไม่หมดเลยนะ ไปเก็บตรงนั้นก่อนไหมมาลูก
เดี๋ยวแล้ว
อุ้ยยอดอันนี้ไม่ค่อยมีใบเลยอะ แต่ยอดอวบมาก โอ้โหเต็มเลยเควิน ผักปลอดสารพิษ โอ้โห พิษบ้านเราไง ครับ แม่อุ้มไหมหรอ
ไม่อุ้ม ฮะ มันเร็ว
เยอะหรือยัง
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ ไม่เอาได้ไง ปะปะปะ เป็นไร มันเลอะ
พ่อพ่อ
เปิดก็ได้ มันเลอะเหรอ
เลอะ โทษครับ นะ
ใบกะเพราถ้าเราจะกินเราค่อยมาเก็บนะ ที่เควินชอบกินไงข้าวโพด <laughs> โอ้ข้าวโพดไงที่เควินชอบกินไง
เขาบอกอ่ะ
ใช่
วิ่งก็จะแม่ เจ้าชีเจ้าชี
ครับ
อุ้ยข้าวโพด
ข้าวโพด นี่คือต้นข้าวโพดครับ
กัด
หือ
ไม่กัด
อ๋อมดกัดละ กัดเควินนะ ทำไรอ่ะ
กดนะ
ปะไม่ทายาปะ ไหน
นี่
โอ้โห
ดอกแล้ว
ผักเต็มไปหมดเลยนะ
คือ
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะลุกใหม่ได้ปะ ปะเดินเลยเดินเลยไปล้างเท้ากัน ไม่เป็นไรหรอก
มันล้างตัวจับกัน
เออไม่เป็นไรเลอะเราก็เอาไปล้างไงลูก ไปเดินไปเลยไม่เป็นไร แค่ล้มเอง เลอะก็ล้างรองเท้าเลอะก็ล้างนะโอเค เลอะก็ล้างได้ ถูด้วยดิลูก โอเคเอามือถูๆให้สะอาดนะโอเคครับรองเท้าเควินเราก็ใส่รองเท้า โอ้โหเก่งมาก เอาอย่างรองเท้า
นะ
เนี่ยล้างเท้าด้วยลูกรองเท้าเควินหนาเลอะนะโอ้โหเก่งมาก มาใส่รองเท้าแล้วก็ล้างอีกทีนึงก็ได้
ดู กับ มือ
พอละพอละ ไปละ เล่นแต่โทรศัพท์อะอย่าเล่นแต่โทรศัพท์สิครับ เอาผักไปไหนครับ เอาผักไปไหนครับ เอาไปให้ใครครับ
ไว้ใหญ่
ให้ยายทำอะไรครับ
ปิดประตูเนี่ย เขาปิดประตูเข้าเนี่ย เขาปิดประตูอ่ะ
เรายังไม่ได้เปิดไงลูกเราออกมาจากหลังบ้านไงครับ
เมื่อเขาปิดประตูอ่ะ เขาปิดประตูอ่ะ
ไม่เป็นไรเข้าหลังบ้านก็ได้ปะ
เปิดตา
โอ้เก่งจังเลย
ทอด
ไปไหนมา เก็บผัก โอ้